ธงชาติธงเหลืองธง นะธรรมจักร ก็น่าจะเป็นนะครับเข้าวัดนะ ผมมาทางลัดครับไม่รู้ว่าลัดทางไหนมาทางลัด นี่ไงวัดพลายชุมพล <laughs> ทางลัด ค่อยมาครับตอนนี้ก็ บ่าย 2:34ก็ผมออกมา ถ้าออกมาจริงๆนะจากตัวเมืองลำพูนนี่ผมออกมา เกือบกี่โมงเนี่ย 10:30ครับ ค่อยมานะครับไม่ได้รีบมา ก็ อ๋อ ก็เขาเรียกว่า นานะ ทำไร่ทำนากัน นะครับ คืนนี้จะนอนนี่นะครับ วัดพลายชุมพลพญาอนันตราช พันเสียนนะครับ นี่ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เดี๋ยวนะเลี้ยวซ้ายจะมาคนอยู่ทางขวา เดี๋ยวนะครับ เอาเข้าไปก่อน เลี้ยวซ้ายจะมาคุณอยู่ทางขวา เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ใครมาบ้างไม่รู้นะครับอาจจะมีคนเข้ามากันแล้วนะ ก็ เดี๋ยวหาก่อน
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอเคถึงแล้วถึงแล้ว หาที่จอดก่อนนะจ๊ะ นี่ ขอจอดที่ แบบไกลๆกับเขาหน่อยนะ นอนแถวนี้ก็ได้มั้ง จอดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับถึงแล้ววัดพลายชุมพล โอเค ตะวันตกดิน แม้เป็นตะวันดวงเดียวกัน แต่ ต่างสถานที่ ที่เรามาอยู่ ด้วยองค์พญาอนันตรัตราช พันเสียน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ควายเผือก สี่ตัวควายเผือก ตอนนี้ขับรถมาตั้งหลาย ร้อยกิโล เป็น คนเลี้ยงเด็กซะละ <laughs> น้องเผือกน้องเผือก เผือก เผือกสี่ น้องเผือก
ได้อย่างเดียวหรือว่าคนทำงานด้วย
ประชุมนาค
ครับเจริญพรลูก ยังเลยยังไม่ได้ใช้อะโยม เพราะว่ามันยึดเวลาไม่ได้อะลูกเดี๋ยวเอาเป็นงานอื่นเนาะเดี๋ยวงานฉลองโบสถ์เดี๋ยวพ่อโทรไป ครับครับ เข้าใจครับเข้าใจครับ
อุโบสถ วัดพายชุมพลนะครับก็ ยังไม่เสร็จดีนะเริ่มก่อสร้าง ก็พระประธานนะครับ ก็ถ่ายไว้ก่อนนะก็มีเวลานะ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ คืนนี้ก็ไม่ได้นอนที่นี่แล้วนะครับ คืนนี้ไปนอน คืนนี้วันที่4 ธันวาไปนอนที่ วัดตะพังทอง แต่ว่าพรุ่งนี้ก็มาทำพิธีที่นี่อยู่ ถ่ายไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ก็อุโบสถเนี่ยเขาจะ ทำ หลอด ใต้อุโบสถ หวังว่าเราจะได้มาหลอด ที่อุโบสถแห่งนี้นะครับ เสร็จลุล่วง วันที่4 ธันวาเก็บบรรยากาศ ก่อน ที่จะมีการทำพิธี แต่ว่าเราบวชเราไปบวชที่วัดเนี่ยนะครับไม่ใช่วัดพายชุมพล เราไปบวชที่วัดหนองวุ้ง แล้วก็ไป จำ อยู่ที่ วัดตะพังทอง นี่ เตรียมกันอยู่ ตายายตายายยายจันดี กับยายศรีตาจันดีกับยายศรีนะครับ ใครมาก็ต้องมากราบไหว้นะครับ ไม่รู้เขาขออะไร <laughs> ขอโชคขอลาภขอพร เก็บไว้นะครับไม่รู้ ว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่ มาของ หลวงปู่ทวดหลวงปู่สวง ด้านหลังก็จะเป็นพญาอนันต์ นาคราช พันเศียรนะครับ ลมเย็นสบาย นี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ เมื่อวาน ได้มากวาดทางเดินนี้โอ้โห มีแต่ อะไรนะขยะ ไม่ได้บอกใครครับผมเป็นคนกวาดเอง <laughs> ทางเดินนี้นะ ทางเดินนี้หมดเอี่ยม กวาดไปเมื่อวาน น้องๆน้องๆ น้องๆ ก็เมื่อวานมาทำความสะอาดนะวันนี้ ไม่มีเวลามา วันนี้วันที่4 ธันวาคม 2564 นะครับ นี่พญาอนันต์นาคราชอนันตนาคราชพันเศียร นะ เมื่อวานเราเจอ น้องด้วย ดูไปหรือยังน้องไปแล้ว ไปแล้วเมื่อวานนอนอยู่ตรงนี้นะครับ สีเขียว วันนี้ไม่มีแล้วไปแล้ว วิดีโอไว้ครับเดี๋ยวเขาบอกว่ามาไม่ถึงนะครับ พญานันต์นาตลาดพันเสียน ไม่รู้จะมา บุญสัมพันธ์จะได้มาอีกเมื่อไหร่นะ ว่าจะหาโอกาสมามันก็ ใช่มันจะมากันง่ายๆนะ เป็นชั่วโมง
ขยับลันเลยลันหมายเลขเลยขยับขึ้น ที่ใครเปล่า เมื่อกี้มีคนนั่งอยู่ไม่ใช่เหรอ ชื่ออะไรวะเนี่ยอังทิตยา ยังอยู่ไหมอยู่นี่อยู่ไหม อยู่ไหม คุณหมอบุญเลิศอ่ะอยู่ไหม บุญญาภาอยู่ป่ะ กลับยัง สิริกัญญาอยู่ไหมคณะสิริกัญญาอยู่ป่ะ
อันนี้แม่พี่ส้มนะครับมีแต่คนไปถ่ายพี่ส้มนะครับแต่ผม
ใครจะ ถวาย
เอาของมาฝากให้แม่
ปัจจัย เครื่องอัฐบริขาร
นาคน้อย นาคคิดตม การ The ghost secret ข้างหลัง ของเยอะๆของเยอะๆ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปรับตรงนู้นนะลูกนะเดี๋ยวถอยไปก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์จะไปรับอัฐบริขารเดี๋ยวผมนะงดถ่ายรูปก่อนแล้วก็งดใครเจ้าหน้าที่อยู่